ชื่อฐาปไพพรรณราชเสรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อบะหมี่ค่ะ เป็นนักอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติ
ขึ้นตีครับ สวยมากครับฐาปไพพรรณ
<laughs> อยากสวยค่ะ อย่างแรกคืออยากสวย คือไม่มีปัญหาแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็อยากเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ ยังไม่มีแผนค่ะ ให้คุณหมอออกแบบให้ค่ะ ว่าจะเข้ากับหน้าเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ คุณหมอเป็น FC วอลเลย์ค่ะ แล้วคุณหมอกรุณาทำให้ด้วยค่ะ ก็หวังว่าคุณหมอคงจะทำให้หนูได้สวยมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ อาจจะหันเหไปเป็นโค้ชค่ะ ด้วยการที่เรามาทำศัลยกรรมมันอาจจะมีการบาดเจ็บการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นทำให้เราอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่ค่ะ
มีไอเดียไหม
คือจะเข้าเอาที่แบบอยากให้เข้ากับรูปหน้า
อยากให้เข้ากับรูปหน้าใช่ไหมถ้าผมปรับก็คือผมจะปรับให้หนึ่งจมูกยาวขึ้นนิดนึง มีปลายขึ้นจากที่เดิม เพราะฉะนั้นก่อนจะเย็บอะผมจะให้คุณบะหมี่ดูอยู่แล้ว เอาจมูกให้ยาวขึ้นแล้วก็ทำให้มันเรียวขึ้น แล้วก็จะโค้งเหมือนที่นอนเมื่อกี้ คือใกล้เคียงกับอันนี้ที่สุดแล้ว ก็น่าเปลี่ยนเลย <laughs> แต่เดี๋ยวต้องรอมันยุบนะ ไอ้ตรงนี้มันบวมอยู่นะ <laughs> สวยเลยนะครับ ก็โอเคครับ ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเคสคุณบะหมี่นะครับผม ตอนนี้จะมีอาการบวมๆนิดนึงนะครับผม พอยุบบวมก็จะดูหวานประมาณนี้ครับผม แล้วก็ทำให้ตรงนี้ดูมี slope เพื่อไม่ทื่อเกินไป ชอบไหมครับผม
เดี๋ยวต้อง รอดูตอนยุบค่ะ
ตอนยุบเนาะ
น่าจะสวย <laughs> น่าจะสวยกว่าเดิมแล้ว <laughs> ค่ะหมอเก่งขนาดนี้
ให้น่ายังสวย สวยกว่าเดิมแน่นอนครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังระบมอยู่นะคะ ก็ยังพักฟื้นอยู่แล้วว่า ก็ต้องรอดูตอนที่ หายบวมแล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็เชื่อฝีมือคุณหมอค่ะ คุณหมอต้องทำสวยแน่นอนค่ะ14 วันค่ะ ครบ 14 วันพอดีค่ะ วันนี้มาตัดไหมด้วย ก็ <laughs> ทำไปแรกๆเขาก็แปลกตานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีศัลยกรรมอะไรในตัวเลย ตั้งแต่คบกันมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมาเสริมจมูกมันก็ทำให้หน้าเราเปลี่ยนบวมบ้างอะไรบ้าง ก็ทำให้เขาแบบรู้สึกว่าเขาแปลกตา ก็คิดว่าถ้าจมูกเข้าที่ก็ถึงจะถามเขาอีกว่าเราทำมาเนี่ยเราเป็นยังไงในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้มันยังบอกไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่เข้าที่ ค่ะคุณหมอน่ารักนะคะก็มือเบาด้วยค่ะรอยช้ำรอยอย่างนี้มีแค่ไม่กี่วันเองค่ะประมาณ 4-5 วันเต็มที่คนที่อยู่สำนักงานเนี่ยค่ะที่เขาพบเจอเนี่ยเขาก็ถามว่าทำไมช้ำน้อยจังทำไมแบบบวมน้อยจังคนอื่นเห็นเป็นแบบตาปูด <laughs> ก็เลยว่าก็คุณหมอก็มือเบามือเบาด้วยแล้วก็อาจจะอยู่ที่บุคคลตัวบุคคลด้วยว่าแบบ บวมมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าการันตีเลยค่ะว่าที่นี่คุณหมอมือเบามาก